พอแล้ว พอแค่นี้แล้ว คุณผู้ชมรู้หรือเปล่า ภาษาอังกฤษจะพูดว่าอย่างไร ถ้าอยากรู้มาชมกันค่ะ คำแรกที่จะใช้กันเป็นคำง่ายๆ คือ that's enough that's enough ตัวอย่างเช่น พ่อแม่อาจจะบอกกับลูกที่กำลังเล่นเกมว่า go to bed that's enough go to bed that's enough หยุดเล่นได้แล้ว ไปเข้านอน คำที่สองคือ give it a rest แปลตรงตัวว่าให้มันไปพักผ่อน แต่ความหมายที่แท้จริงคือ เลิกทำแล้ว หรือเลิกพูดเรื่องนี้แล้ว เพราะรู้สึกรำคาญแล้ว หรือง่ายๆคือพอได้แล้วนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น I'm tired of hearing about it. Give it a rest. I'm tired of hearing about it. Give it a rest. ฉันเบื่อเต็มทนที่จะฟังเรื่องนี้แล้ว พอก่อนเถอะ คำที่สามคือ cut it out. Cut it out คำนี้ไม่ได้แปลว่าตัดมันออก แต่มีความหมายเหมือนกับคำว่า give it a rest ก็จะใช้เวลารู้สึกรำคาญในการกระทำของอีกฝั่งหนึ่ง อยากให้เขาเลิกทำ เช่น cut it out. I can't focus on driving. Cut it out. I can't focus on driving. ฉันไม่มีสมาธิการขับรถ คำที่สี่คือ enough is enough. Enough is enough แปลตรงตัวว่า พอคือพอ แต่ความหมายที่แท้จริงคือ พอแล้ว ไม่เอาอีกแล้วจ้า ตัวอย่างเช่น Stop asking for money. Enough is enough. Stop asking for money. Enough is enough. เลิกขอเงินฉันได้แล้ว พอกันที สรุปว่าถ้าเราอยากจะพูดว่า พอได้แล้ว ภาษาอังกฤษคือ A give it a relax or B give it a rest. Comment down below.